รีวิวรถเข็นย้ายผู้ป่วยไม่ว่าจะเป็นย้ายตัวขึ้นรถใช้อาบน้ำขับถ่ายย้ายขึ้นเตียงลงเตียง
ไม่ ใช้ ย้าย
หรือแม้แต่ใช้รับประทานอาหารครบจบในตัวเดียวกับคนที่ต้องพาผู้ป่วยออกจากบ้านเป็นประจำ
ครบ เหมาะ
หรือใช้ดูแลผู้ป่วยในบ้านรถเข็นขนย้ายผู้ป่วยสามารถถอดที่พักแขนออกได้ทำให้ผู้ป่วยและผู้ดูแลย้ายตัวได้ง่ายขึ้นล้อรถเข็นสามารถล็อกได้เพิ่มความปลอดภัยรถเข็นมีที่จับความสะดวกในการเข็นของผู้ดูแลมากยิ่งขึ้น
ตัวรถ ทำ ล้อ ตัวรถ เพิ่ม ตัว
รถเข็นยังสามารถปรับเพิ่มใส่เป็นโต๊ะรับประทานอาหารได้จุดเด่นของรถเข็นขนย้ายผู้ป่วยตัวนี้ก็คือเขาสามารถหมุนปรับระดับความสูงความต่ำได้ทำให้หมดปัญหาเวลาย้ายตัวผู้ป่วยในที่ต่างระดับไม่ว่าจะเป็นกับเตียงหรือว่าจะเป็นกับรถยกสูง
และ เขา ทำ ไม่ ตัวรถเข็นสามารถเข็นเข้าไปชิดข้างรถได้เลย
เรียกได้ว่าทุ่นแรงให้กับคนป่วยและผู้ดูแลได้เป็นอย่างมาก นอกจากนั้นรถเข็นขนย้ายผู้ป่วยรุ่นนี้ยังสามารถใช้อาบน้ำและขับถ่ายได้อีกด้วยเรื่องความปลอดภัยเขามี
นี้ ใน
safety belt ไว้ป้องกันไม่ให้ผู้ป่วยล้มลงจากรถเข็นสามารถปรับระดับได้สบายใจทั้งผู้ป่วยและผู้ดูแลแต่รถเข็นแบรนด์
เอา สาม สบาย จุด
Stanwalk วัสดุทำจากสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่อาบน้ำไม่เป็นสนิม
คือ และมีรถเข็นเคลื่อนย้ายผู้ป่วยให้เลือกหลากหลายแบบ
เป็นโรงงานผลิตเองสามารถปรับแต่งได้ใครที่ต้องพาผู้ป่วยออกจากบ้านเป็นประจำไปหาคุณหมอ
เหมาะกับ
หรือใช้ดูแลผู้ป่วยในบ้านอาบน้ำกินข้าวหรือทำกิจวัตรประจำวันต่อข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมได้ที่
ติด
ไลน์ แอท standwalk
หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท standwalk th ดอท คอม
พิเศษแคปหน้าจอแล้วบอกว่ามาจากช่อง Yooyingsopa ส่งฟรีทั่วประเทศไปเลย